ครูคะ ทำอะไรกันนักกันหนาคะเนี่ยไม่หยุดเลย
หยุดได้ไงล่ะทำอาชีพไว้หยุดอยู่ก็จนตายดิลูก
ค่ะแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
เชื้อไตรโคเดอร์มา เดี๋ยวจะทำ
เชื้อไตรโคโดมามันเอาไว้ทำอะไรคะ
จะขาย ป้องกันเชื้อสาเหตุโรคพืชในนาข้าวของเรา เชื้อสาเหตุที่เกิดจากเชื้อรา
อืม ค่ะ
นะทีนี้ว่าเรามีจำนวนเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะใช้ในแปลงนาที่เราทำจำนวนมาก
ค่ะ
ครูก็ต้องเอามาขยายเชื้อต่อ นะขยายเชื้อเพื่อเพิ่มปริมาณ
ค่ะ อื
นะให้มันมากขึ้นให้เพียงพอกับการใช้ประโยชน์ในนาของเรา
ม ค่ะ คือเชื้อมันมีหลายอันจังคะครู
อ๋ออันนี้ครูได้สนับสนุนมาจาก ศูนย์บริหารศัตรูพืชจังหวัดสุพรรณบุรีไม่พอครูก็เลยสั่งซื้อหัวเชื้อเนี่ยมาจากเกษตรศาสตร์จากทางไปรษณีย์
ค่ะ คือมันคือตัวเดียวกันแต่นี่คือเป็นหัวเชื้อ
อันนี้เป็นหัวเชื้ออันนี้ที่เขาทำเสร็จแล้วมาพร้อมใช้
อ๋อ
แต่มันก็ไม่พอไงไม่พอครูก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยเอามาขยายในข้าวสุก
มันไม่พอ ค่ะ ข้าวสุก
เนี่ยก็คือว่าเอาข้าวเนี่ยมาหุงในหม้อไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะ ข้าวเนี่ยสามกระป๋องข้าว3ส่วนน้ำ2ส่วนให้มันสุกๆดิบๆให้มันสุกๆดิบๆพอเราเอาหม้อพอเราหุงไปเนี่ยพอมันดีดพอหม้อมันรัดปุ๊บเราก็เอามาตักใส่เนี่ย 3ทัพพี
ค่ะ สุกๆดิบๆอืม
ใส่ถุงร้อนนะ
ค่ะ
3ทัพพีพอใส่3ทัพพีปุ๊บก็เอาความร้อนของข้าวเนี่ยนั่นก็พับไว้แล้วก็เอาวางอย่างนี้แล้วก็ตักถุงใหม่ก็พับไว้แล้วก็วางไว้
พับไว้ ค่ะเพื่ออะไรคะครู
ปล่อยไว้ ให้ความร้อนของข้าวเนี่ยฆ่าเชื้อที่ติดมาในถุง
อืม
ทีนี้พอข้าวมันเย็นดีเรียบร้อยเรามือเอาอังดูแล้วทนได้เราก็ใช้หัวเชื้อเนี่ยนะใส่เข้าไปเปิดปากถุงน้อยๆนี่แล้วก็กระทอกเข้าไปแค่หัวไม่ขีดนะนิดเดียวแค่พอเห็นมีสีดำๆร่วงลงไปนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เอามา ใช้หนังยางผูกให้แน่นพอแน่นเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันแทงตรงนี้ประมาณ20รู
อื ม
เพื่อเป็นตัวระบายลม
ค่ะ
นะเราไม่เปิดกว้างเพราะเปิดกว้างเดี๋ยวจะเกิดการปนเปื้อนของเชื้อก็ฉีดพยายามขีดให้ใกล้จิ้มให้ใกล้ตรงนี้ให้มากที่สุด
ค่ะ
นะ ทิ้งไว้ประมาณ3วันก็มาเขย่าเขย่า
คือทิ้งไว้ข้างนอกปกติเลย
ให้เชื้อ วางไว้เนี่ยวางกับพื้นทั่วไปนี่แหละเสร็จแล้วก็เอาวางไว้เงี้ยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายเชื้อเพิ่มปริมาณเพราะว่านาเราจะเป็นร้อยไร่นะแล้วฉีดมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้พวกตัวนี้ค่ะมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะครู
คือตัวราเขียวหรือไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะไปคลุมพื้นที่ ในแปลงเกษตรของเรา
ค่ะ
นะไปคลุมพื้นที่เสร็จแล้วก็เชื้อราอื่นโตไม่ได้เชื้อราสาเหตุโรคทั้งหลายที่โตไม่ได้เพราะเชื้อราที่ไปคลุมมันมาแล้ว
อืม อืม ค่ะค่ะ
นะก็เลยทำให้ ยับยั้งเชื้อรากลุ่มที่ก่อให้เกิดโรคพอยับยั้งได้โรคก็ไม่เกิดกับต้นข้าวเรา
อืมมีโรคอะไรบ้างคะครู
รากเน่าโคนเน่าหน้ากาบใบแห้งขอบใบแห้งโรคเมล็ดด่างโรคดอกกระถินนะในข้าวเราเนี่ยกลุ่มเชื้อราที่ทั้งหมดคุมได้หมด
มันประโยชน์เยอะมาก
เพราะว่า ไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์
ค่ะ
นะ มันเป็นเชื้อที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ
อืม
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราทำการเกษตรแบบเข้มข้นใช้ยาเคมีกันอย่างไม่บรรยะบรรยังใช้ยากลุ่มเชื้อราที่ป้องกันโรคเข้าไปเนี่ยก็เลยทำให้เชื้อไตรโคเดอร์มาในธรรมชาติเนี่ยตายด้วย
ค่ะ
มันปริมาณมันน้อยลงก็เลยไม่มีตัวที่จะไปควบคุมเชื้อสาเหตุโรค นะเพราะฉะนั้นพอเรา เอาไตรโคเดอร์มาเข้าไปใส่เข้าไปให้เพียงพอกับที่จะควบคุมเชื้อสาเหตุโรคได้เราก็ไม่เกิดโรคในแปลงนาซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ยาควบคุมโรคไอเชื้อราเนี่ยแพงมาก บางตัวเนี่ยลิตรหนึ่งพันกว่าบาท
อือหือ
นะพันกว่าบาทฉีดได้10 ไร่ นะตีว่า 1,700 เนี่ย
ค่ะ
นะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่ง 1,700 เนี่ย
<laughs>
นะ ได้10 ไร่10 ไร่นี่กดเข้าไป170 บาท แต่อันนี้ถุงละ กี่บาท
เท่าไหร่คะครู
นะ 5 บาท
5 บาท
มันไม่ถึงด้วยซ้ำไปข้าวสารเราเอง
สบายเลยทีนี้ ค่ะ
ทำเอง ใช่ไหม เนี่ยไม่สบายหรอกลำบากก็แบบที่เธอถามทำอะไรกันนักกันหนาคนจะทำนาอย่างมืออาชีพต้องวางแผน
ค่ะ
ต้องรู้ที่จะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างมาสร้าง ในการที่จะใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิตเพราะนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปเสียยาฆ่า
อืม ค่ะ
ป้องกันเชื้อราต่างๆที่ก่อให้เกิดโรค
ค่ะครูคะแล้วอย่างเงี้ยนอกจากที่เราใช้ข้าวค่ะมันเป็นตัวเพาะเชื้อมันยังมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
ใช้ข้าวเปลือกก็ได้
อ๋อข้าวเปลือกก็ได้
แต่ที่ใช้ข้าวเปลือกเนี่ยนะก็เอามาต้มอันนี้หุงได้ไหมเราเอาข้าวเปลือกมาต้มก็เอาข้าวเปลือก
ค่ะ
มาต้มให้เดือดนะคือต้มประมาณสัก1 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็เช็ดน้ำดงให้แห้งก็ตักใส่ถุงเหมือนกันเลยทำกระบวนการเดียวกัน
อืม แล้วอย่างระยะเวลาในการใช้อะค่ะ
ตัวเนี้ยที่เราเพาะอย่างนี้นะประมาณ 7-10 วัน
ค่ะ
นะเราเอาตัวนี้พอเต็มเป็นเขียวเต็มแบบถุงนี้นะก็จะเอามาขยายอย่างนี้อีกประมาณ
ค่ะ
7-10 วัน
ค่ะ
ในสัดส่วนของที่เราจะมาขยายเนี่ยคือใช้กากน้ำตาลแค่1 โล10 บาท บวกน้ำ10 ลิตรฟรี
อืม
บวกหัวเชื้อ1 ถุง นะนี่ได้ฟรีมาแต่ถ้าเราซื้อเขาก็25
ค่ะ
บาท25 บาทอันนั้น10 บาท
ค่ะ
เป็น35 บาท35 บาทได้50 ไร่
อือหือ
25 บาทได้5 ไร่ เรามาขยายต่อนี่แค่เพิ่มอีก
10 บาท
10 บาทอีก10 บาทแล้วได้50 ไร่
ค่ะ
ได้อีกตั้ง10 เท่านะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะทำให้เราประหยัดต้นทุน
ค่ะ ครูคะแล้วอัตราการใช้งานนะคะ
จากการทดลองนะจากการทดลองเนี่ยถ้าเป็นนาปีเนี่ยนะสภาพแวดล้อมที่มันมีแดดปิดมี
ค่ะ
ความร่มเย็นนะก็เชื้อรามันก็จะระบาดน้อยหน่อยก็ใช้ประมาณ4
ค่ะ อืม
ครั้ง นะถ้าเป็นช่วงนาปรังหน้านี้
ค่ะ
แดดมันจะแรงนะเชื้อรามันจะ มากใช้สัก5
ค่ะ
หน
แล้วสี่หนห้าหนนี่เราจะรู้ได้ไงคะว่าจะใช้ช่วงไหน
ก็เนี่ยยังก็บอกว่าคลุกเมล็ดครั้งแรก ครั้งที่2บวกยาคุมเข้าไป
อ๋อคือตามอันนี้เลยขั้นตอนเลย
นะ เราฉีดยาคุมแล้วบวกเข้าไปเลยไม่ได้ทำงานแยกนะตอนแรกเราคลุกเมล็ดเราจะหว่านเราคลุกเมล็ดครั้งที่2 เราฉีดยาคุมก็บวกเข้าไป
ค่ะ เราก็ใส่ไป
ครั้งที่3หลังจากหว่านปุ๋ยครั้งแรกจะฉีดยาฆ่าแมลงบวกเข้าไปนะไปฉีดยาช่วงรับท้องก่อนออกดอก
ค่ะ ก็ใส่เข้าไป
บวกเข้าไปแล้วก็ตอนโน้มรวงอีกเที่ยวหนึ่งจบ
โอเค
แค่นี้เอง
ค่ะ
ง่ายๆนะถ้าขี้เกียจ เรามีมากเราทำได้เยอะหยดปนน้ำเข้านาไป
หยดไปเลย
ตอนเราเปิดน้ำเข้านาก็หยดปนติ้งติ้งติ้งเข้าไปเลยนะใช้กระลักน้ำผสมน้ำใส่ดีก็ไม่ใส่
ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้มันจะทั่วเหรอคะครู
ทั่วไม่ทั่วเดี๋ยวเขาอันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเดี๋ยวเขาโตเองเขาสามารถจะกระจายไปได้ทั่วถึงเองนะถ้าจะฉีดพ่นเราจะใช้ในการเห็นโรคระบาดเราก็ฉีด
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเรามีของ หยดน้ำปนน้ำเข้านาไปเลย อันนี้จะง่ายขึ้น
ครูคะแล้วนาปีนาปังนี่ใช้ต่างกันยังไงคะ
คือนาปีกับนาปรังเนี่ยมันแยกที่เดือนการผลิตตั้งแต่พฤษภาขึ้นไปพฤษภาไปจนถึงเดือนธันวาเนี่ยเขาเรียกว่านาปี
ค่ะ
ช่วงหน้าฝน ช่วงนาปรังก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาจนถึงเมษาเนี่ยเป็นช่วงนาปรังเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงนาปรัง
ค่ะ
ช่วงนาปีคือตั้งแต่พฤษภาขึ้นไปเนี่ยคือที่เขาทำข้าวปีข้าวพันธุ์อะไรก็ได้แต่เป็นฤดูนาปี
อืม
นะใช้4 ครั้ง นะประช่วงนี้นาปรังเนี่ยให้ใช้สัก5
ค่ะ
หน5 ครั้ง
ครั้งนี้ 5 ครั้ง
5 ครั้งก็เราก็หลั่นเวลากันดูที่เหมาะสม นะที่เขาทำแยกอย่างเงี้ยในนาปรังมากกว่าเพราะว่านาปรังค่อนข้างที่จะระบาด
ค่ะ
นะมากกว่านาปีนาปีสภาพแวดล้อมเนี่ยเชื้อราไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อ๋อดูตามสภาพ
ดูตามสภาพ
ครูคะเราไปทำกันเลยไหมคะ
อ้าวได้อ่ะงั้นเดี๋ยวน้องแป้งช่วยเขี่ยหัวเชื้อให้กูหน่อยระวังนะปากขวดมันแตกอยู่
อืม
เขี่ยให้ไปนั่นนะสูตรของมันก็คือว่ากากน้ำตาลที่ครูชั่งมาแล้ว1 กิโลเนี่ยนะแล้วก็ใช้น้ำ10
ค่ะ
ลิตร นะแล้วก็ละลาย กากน้ำตาลนะละลายกากน้ำตาลก่อน นะละลายให้เรียบให้มัน เข้ากันให้ดีให้มันเจือจางให้เหมาะสม
ค่ะ
นะ อ่ะเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวก็เทใส่ถังเลย นะเสร็จแล้วก็เอามาผสมกับน้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของเชื้อ
ค่ะ
รา อ่ะเอาหัวเชื้อมาเทใส่แล้วก็เคลียร์มา เทใส่
ใส่หมดเลยไหมคะครู
เทเขย่าลงไป ใส่ออกมาใส่ไปเดี๋ยวครูใส่ตรงนี้เพิ่มอีกถุงหนึ่งเพราะว่าหัวเชื้อเรามีเดี๋ยวเราจะขยายให้มันมากขึ้น ใส่เข้าไป พอหลังจากที่เราหมักไปประมาณสัก7 วัน 10 วันเนี่ยเราก็จะมากรองเอากากออกเอากากพวกข้าวฟ่างหรือกากหัวเชื้อนี่ออกนะเสร็จแล้วไอ้น้ำนะไอ้น้ำไอ้ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเตรียมใส่เป็นขวดเป็นลิตรๆไปเลยพอเราไปทำงานเราจะง่าย ทีนี้เราก็คนให้เข้ากัน คนให้มันแตกตัว
แล้วเราต้องมีการมาคนเช้าเย็นเหมือนขั้นตอนอื่นไหมคะ
เนี่ย คือทั่วไปแล้วเราก็จะไม่ต้องคนหรอกเราจะใช้วิธีเขย่าอ่ะนะหลังจากนี้เราก็ห่วงอย่างเดียวก็คือว่าจะไม่ให้มีการปนเปื้อน
อ๋อ ค่ะ
กับเพื่อนเราก็ใช้ถุงพลาสติกนะใช้ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติก
เห็ด นะเราก็ใช้ยางรัดไว้หน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้ มันมีอะไรหล่นลงไปเท่านั้นเอง นะแล้วถึงเวลาช่วงเช้าเรามาเขย่านิดนึง
ก็คือจากตอนแรกที่เราใช้หัวเชื้ออันนึงต่อ5 ไร่
5 ไร่เนี่ย1ถุงเนี่ยมันใช้ได้5ไร่
ค่ะ ถึง5ไร่พอเอามาใส่อย่างนี้ปุ๊บ
ก็คือใช้2ถุง นะใช้2ถุงต่อ20 ลิตร
ค่ะ
1 ลิตรต่อ5ไร่20 ลิตรก็เท่ากับ100ไร่
ค่ะ
ใช่ไหมจาก2ถุง10ไร่กลายเป็น100ไร่ได้10เท่า นะมันก็จะประหยัดต้นทุนลงไปอีก
อืม
แล้วเราก็มีปริมาณวัสดุหรือว่าไตรโคเดอร์มาที่จะใช้ได้เพียงพอกับจำนวนนาของเรา
ค่ะ
นะอย่างส่วนหัวเชื้อที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย
อ๋อ
อีกประมาณสัก 10-20 วันครูก็มาทำต่อ
ค่ะ
เพราะเราอยากจะได้ของใหม่ๆตลอดเพราะถ้าเราเก็บไว้นานเราก็ไม่แน่ใจว่าเชื้อมันจะเจริญเติบโตดีหรือเปล่าแต่ว่าทำของใหม่ในประมาณ 7-10 วันหรือ 20 วันเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถใช้ได้
ค่ะ ครูคะแล้วครูคิดว่าทำไมชาวนาถึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
1ลดต้นทุนการใช้สารเคมี 2 คือนิเวศวิทยาของเราสมบูรณ์ปลอดภัยต่อมนุษย์นะสุดท้ายผลผลิตที่ออกมาก็สามารถจะเข้าสู่มาตรฐาน
ค่ะ
GAP หรือที่เกษตรปลอดภัยได้อันนี้คือผลประโยชน์จากการใช้ชีวพันธุ์
ค่ะ
ชื่อว่าไตรโคเดอร์มาตัวนี้ใช้ในการควบคุมเชื้อสาเหตุโรคที่เกิดจากเชื้อรา
ค่ะคืออย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยอีก7วันถึง10วันแล้วก็เอาไปใช้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะครูคะไปทำอะไรกันต่อดีต่อไป
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมตัวอื่นต่ออีกที่เราต้องทำในนาเรา
ค่ะ